สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไป สนทนากับหลวงปู่ทองคำนะคะ อยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้อยู่ดีๆ หลวงปู่ก็โทรมาหาแอดละอองนะคะ อยากจะมาแบ่งปันโชคลาภให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ เป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาปู่ใหม่นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาสนทนากับปู่พร้อมกันเลยนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงปู่
อ๋อเจริญพร
ค่ะแอดละอองเองค่ะหลวงปู่
แอดละอองเหรอ
ค่ะที่หลวงปู่โทรมาหาแอดเมื่อตะกี้ค่ะหลวงปู่
เอาเจริญพร
ค่ะ
หลวงปู่ขอ แบ่งบุญให้ FC ทุกคนนะ
เจ้าค่ะ
ที่ออกข่าวให้มัน อันนี้มันไปทั่วโลกไหมเนี่ย
ค่ะทั่วโลกค่ะหลวงปู่
ถ้าญาติโยมถ้าถูกหวยรวยเบอร์ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
เจ้าค่ะ
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตอนนี้หลวงปู่กำลังสร้าง แต่มุงหลังคาแล้วแหละมุงหลังคาเสร็จแล้วแต่มันขาดปัจจัย
อ๋อ
ถ้าอยากช่วยหลวงปู่ทองคำให้โทรให้ญาติโยมโทรมาหา FC นะ
เจ้าค่ะ
โทรมาหา FC ใครอยากช่วยหลวงปู่คนละ5คนละ10
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มัน ขาดอิฐมีแล้วแต่มันขาดเทพื้น
อ๋อ
เทพื้นที่วางจะเก็บของ อันนี้หลวงปู่ก็ไม่มีอะไรจะแบ่ง โชคลาภให้
เจ้าค่ะหลวงปู่
ให้ญาติให้โยมให้ไปซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
เจ้าค่ะ
ให้ช่วยหลวงปู่ด้วย
อ๋อ
ถ้าญาติโยมถ้าใจบุญใจกุศลคนละ5คนละ10หลวงปู่จะซื้อตะข่าย มาทำที่เก็บของ จะทำพญานาคด้วย
อ๋อ
อยู่หลวงปู่อยู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เจ้าค่ะ
แต่ก่อนหลวงปู่ก็บอกถูกแล้วแหละแต่มัน ญาติโยมเขาโอนมาก็หลวงปู่ก็ทำไป 50,000 60,000 กว่าบาท
อ๋อ ค่ะ
แต่มันไม่เสร็จ เพราะว่ามันขาดปัจจัย
อ๋อ เจ้าค่ะหลวงปู่
ก็เลยขอแบ่งบุญ แบ่งโชค แบ่งลาภไปให้ญาติโยม
เจ้าค่ะ
ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่จะร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะ
ค่ะ
ฝากด้วย ฝาก FC มาให้หลวงปู่ก็ได้
เจ้าค่ะหลวงปู่
เลขสามตัว
คือตัวเลขได้มายังไงคะหลวงปู่
อันนี้มันเลขฝันภูมิเจ้าที่เขานะ ภูมิเจ้าที่เขา เพราะว่าหลวงปู่อยู่วัดป่า
อ๋อ หลวงปู่อยู่วัดป่าเจ้าค่ะ
อยู่วัดป่ามันเป็นวัดร้าง แต่พระมันอยู่ไม่ได้ แต่มันภูมิเขาก็แข็งเหมือนกัน
ภูมิเจ้าที่แรงใช่ไหมคะหลวงปู่
ฮะ
ภูมิเจ้าที่แรงใช่ไหมคะหลวงปู่
ภูมิเจ้าที่แรง มันเป็นป่าช้า
อู้ เนาะหลวงปู่
แข็ง เขาก็มาบอก หลวงปู่ก็เดินธุดงค์มาจำพรรษา 3 เดือน ภาวนาไว้กับเจ้าที่เจ้าทาง ขอบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทาง ให้ช่วยหลวงปู่ทองคำด้วย
ค่ะ
เพราะว่าถึงเวลาจำพรรษาแล้ว
อ๋อ
ขอเบิกบุญอ่ะ
เจ้าค่ะ
เบิกบุญให้ญาติภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่าเขาทำไม่เสร็จ เขาทำไม่เสร็จ เพราะว่าหลวงปู่ก็เลยมาประสานต่อ
อ๋อ
มาประสานต่อ เพราะว่าเจ้าที่มันแรง
จ้า
เจ้าที่แรง แต่เขาอยู่ไม่ได้พระนะ
อ๋อ
อันนี้เขาก็มาบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่อยากได้โชคลาภไหม เขาว่านะ เจ้าที่เขานะ ภูมิเขานะ
ค่ะ คือฝันใช่ไหมคะหลวงปู่
ฝัน ฝัน
อ๋อ
เจ้าที่
เจ้าค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางเขา ก็ฝันว่าคนแก่กับเด็กถือขันห้ามานิมนต์หลวงปู่นะ
ค่ะ
มานิมนต์หลวงปู่ หลวงปู่ขอให้นิมนต์หลวงปู่จำพรรษาให้หน่อย เจ้าที่เขานะ ภูมิเขา
ค่ะ
ก็หลวงปู่ก็ว่า 91 เด็กมันก็เป็น 1
อ๋อ
ก็ขันห้านะ
ค่ะ
เพราะว่าก็ภูมิเขาก็ถูกกันไม่ถูกกันบ้างนะกับพระ
อ๋อ
บางคนก็พระก็บางองค์ก็มาบังคับเขา
ค่ะ
แต่หลวงปู่ไม่เคยบังคับ แล้วจะให้ไม่ให้ก็ไม่เอา ไม่ได้ว่ากัน
คืออยู่ๆ เจ้าที่ก็มาบอกเองเนาะหลวงปู่
เจ้าที่เขามาบอกเอง เจ้าที่เจ้าทางเขา เพราะว่ามันเป็นวัดร้างแต่ก่อนน่ะ
เจ้าค่ะ
เขามา เผาศพเผาอะไรหลายอย่าง
อ๋อ
อยู่ที่นี้ มันมีรูพญานาคด้วย
ค่ะ
แต่กลางคืนเป็นวันพระวันอะไรเขานี่ เขาจะแปลงร่างมาเป็นคนแก่เดินอยู่ตามวัดนะ
อ๋อ เจ้าค่ะหลวงปู่
เพราะว่าคนไทยบ้านเขาเห็นนะเขาไทยบ้าน
ค่ะ
ญาติโยมเขา ไปใจกบใจเขียน <laughs>
อ๋อ
เขาเห็นคนแก่กับเด็ก เดินอยู่นั่นแหละใส่ชุดขาว
เจ้าค่ะ ค่ะ
เดินแต่เขาไม่กล้าผ่านมันเป็นวัดร้างเป็นวัดป่า
อ๋อ
แต่เขาผ่านตรงนาเขานี่เขาเห็น
ค่ะ
ประมาณ ถ้าวันศีลวัน8 ค่ำ15 ค่ำ แต่เขา ก็บิดรถอย่างแรงเลยนะ ถ้ามาถึงที่นี่น่ะ แต่เขาเลี้ยวเห็นเขาแปลงร่างให้เห็น
เจ้าค่ะ อ๋อ
เขามาบอกว่าหลวงปู่อยากได้โชคลาภไหม อยากได้หลวงปู่ก็อยากได้เหมือนกันแหละ
ค่ะ
ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอานะหลวงปู่ไม่ได้เคยบังคับหลวงปู่ ขอมาจำพรรษาแค่นั้นเอง
ค่ะ
หลวงปู่ก็ มาทำที่เก็บของมาเล็กเกะกะ ที่ตามวัดตามอะไร เขาให้หลวงปู่591
อ๋อ ให้ 591เนาะหลวงปู่ค่ะ
ตรงๆเลยนะ หลวงปู่ก็ว่าจะเดี๋ยวถ้าจะมีเวลาแล้วจะบอก FC ทุกคน
ค่ะ
แบ่งบุญให้ญาติโยมด้วยเดี๋ยวนี้มันก็ติดโควิด อันนี้ตัวรองเขานี่ ที่หลวงปู่เห็นอยู่ก้อนหิน541
ค่ะ541คือตัวรองเนาะหลวงปู่
ตัวรองนะ541นั่นตัวรองหลวงปู่เน้น591
ค่ะ อันนี้เน้น
ตัวนี้ตัวเน้น ที่ว่าเขามาบอกหลวงปู่นะ
ค่ะ ค่ะ ภูมิเจ้าที่มาบอกเนาะหลวงปู่
อันนี้ที่หลวงปู่เห็นอยู่ศาล3050ไม่ต้องกลับ
3050คือ เลขล่างใช่ไหมคะ
เลขล่างไม่ต้องกลับนะตัวนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้53หลวงปู่ก็ขึ้นลงหน่อยเพราะว่ามัน
ล่าง ล่าง 30
5335ไปกลับด้วย5225ไปกลับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนแอดขอจดแป๊บหนึ่งค่ะหลวงปู่ ล่างคือ30กับ50ไม่ต้องกลับเนาะหลวงปู่
อ๋อไม่ต้องกลับฟันตรงเลย
อ๋อ ค่ะ
ฟันตรงๆไปเลยเพราะว่าเจ้าที่เขาว่าให้ เอาตรงๆเลยนะหลวงปู่ หลวงปู่ก็ขอเขา
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่ก็ประสานต่อแต่เขาทำไม่เสร็จเพราะว่าเจ้าที่เขาแรง
อ๋อ เจ้าค่ะ
แต่ หลวงปู่ก็มานอนก็ฝันดีนะ
อ๋อ แล้วตัวไหนอีกคะหลวงปู่
มีมันมี53ไปกลับด้วย
อ๋อ
แต่หลวงปู่เห็นอยู่ศาล เจ้าที่เขาอะ52หลวงปู่ตีขึ้นตีขึ้นตีลงด้วย
อันนี้5335กลับด้วยเนาะหลวงปู่
ไปกลับ5225ไปกลับด้วย มีแค่นี้แหละ
5225อันนี้คือบนหรือล่างคะหลวงปู่
ต้องบนล่างด้วย ไปกลับด้วย
อ๋อ อันนี้บนล่างเลยเนาะเจ้าค่ะ
5335 5225ไปกลับมีแค่นี้ ถ้าล่างนี่หลวงปู่ว่า เพราะว่าหลวงปู่เห็นอยู่ ศาลพระภูมิมี3050เขาเขียนว่า เขาเขียนเป็นสมัยขอมอ่ะหลวงปู่ก็จำไม่ได้หลวงปู่ก็ไปดูอยู่
อ๋อเจ้าค่ะ
เป็นสมัยขอมเป็นยักษ์ยักษ์ยิกไม่รู้ละ <laughs> แต่ว่า3050หลวงปู่เห็นเรียงกันอยู่
อ๋อค่ะหลวงปู่
หลวงปู่ก็มั่นใจว่าเอามันมาแบบนี้เราก็ต้องเอาแบบนี้ต้องล่างให้ญาติ ให้ญาติให้โยมให้ FC บอกบุญด้วย
ให้ FC ค่ะมีโชคมีลาภจะได้ร่วมทำบุญเนาะหลวงปู่เนาะ
ถ้า
ค่ะ
FC ถ้าญาติโยมที่ถูกหวยรวยเบอร์หรือ ถ้าจะทำแบ่งบุญ คนละ5คนละ10คนละ100เท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้มา โทรมาหา FC นะ
ค่ะ
ให้ญาติโยมบอกบุญด้วยให้ FC บอกบุญด้วยโทรมา ติดต่อหลวงปู่
ค่ะบอกเบอร์โทรหลวงปู่ด้วยค่ะหลวงปู่เผื่อว่า FC อยากจะร่วมบุญแล้วก็ติดต่อหลวงปู่โดยตรงก็ได้ค่ะหลวงปู่
065
ค่ะ เดี๋ยวแอดคอยจด
103
เดี๋ยวแอดคอยจดแป๊บหนึ่งค่ะหลวงปู่065
103
103
1739
1739หลวงปู่ทองคำเนาะ
หลวงปู่ทองคำนะ
หลวงปู่ทองคำ
หลวงปู่ก็เดินธุดงค์มาหลวงปู่ก็อยู่ในป่า มีที่นี่แหละเขาว่าที่พระอาจารย์เขาออกไปเขา ทำไม่เสร็จแต่เขาบอกว่าให้มาให้หลวงปู่มา ประสานต่อให้ผมหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
เขาอยู่ไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เอาขอเจริญพรนะญาติโยมนะทั้งทุกคน
เจ้าค่ะหลวงปู่
ขอให้โชคดี ให้มั่งมีสีสุขทุกคนทุกคนนะสาธุ
ค่ะสาธุค่ะเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากหลวงปู่ทองคำนะคะ อยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะคะ มาแบ่งปันโชคลาภให้กับสมาชิกช่องละออง channel เป็นงวดแรกนะคะ ก็ตัวเลขก็ได้มาจากความฝันนะคะ ภูมิเจ้าที่แรงนะคะ ท่านผู้ชมมาเข้าฝันบอกตัวเลขกับหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันโชคลาภให้กับสมาชิกช่องละออง channel ทุกท่านนะคะ ได้พิจารณาดูนะคะ ก็3ตัวจะมี591นะคะ ภูมิเจ้าที่บอก591นะคะ ตัวรองจะมี541นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ591นะคะ ตัวรอง541นะคะ แล้วก็เลขล่าง30กับ50ไม่ต้องกลับนะคะ หลวงปู่บอกว่าไม่ต้องกลับนะคะ แต่ว่า5335 5225ก็ให้กลับนะคะ บนล่างนะคะ หลวงปู่ก็จะแยกให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นงวดแรกครั้งแรกนะคะ ที่หลวงปู่ได้โทรมาหากับแอดโทรมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ แอดเชื่อว่าภูมิเจ้าที่จะให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าหลวงปู่ก็ยังขาดงบประมาณที่จะสร้างนะคะ สร้างพญานาคแล้วก็สร้างที่อยู่ของหลวงปู่นะคะ ที่วัดนะคะท่านผู้ชม ก็ถ้า FC ท่านใดได้โชคได้ลาภแล้วอยากจะร่วมสร้างกับหลวงปู่ก็เชิญได้นะคะ ก็หมายเลขบัญชี โอ้ไม่ใช่หมายเลขบัญชีค่ะ เบอร์โทรของหลวงปู่นะคะ โทรไปสอบถามหลวงปู่ได้นะคะ 065 103 1739 นะคะ เบอร์ของหลวงปู่ทองคำนะคะ ถ้า FC ท่านใดได้โชคได้ลาภกับท่านแล้วก็อยากจะร่วมทำบุญกับท่านก็โทรไปที่เบอร์นี้นะคะ เบอร์ของหลวงปู่ทองคำนะคะ ท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าตัวเลขของหลวงปู่จะเป็นตัวเลขที่มีโชคก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าวัดที่หลวงปู่อยู่ก็เป็นเจ้าที่แรงนะคะ ท่านผู้ชมน่าจะให้โชคกับ FC ทุกท่านนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับตัวเลข ปู่ทองคำนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ขายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ